ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับณภัทรนะครับจากเพจอุปกรณ์ตกปลาพัดฟิชชิ่งแล้วก็ YouTube ณภัทรฟิชชิ่งนะครับวันนี้มีรอกมานำเสนออีกแล้วนะครับ เป็น รอกจีนนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ sougayilang นะครับ ตัวนี้ผมเคยทำ คลิป ยี่ห้อนี้ไปแล้วนะครับเป็นตัวสีลุงนะครับ ตัวนั้นจะราคาถูกกว่า อันนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับรอบที่ให้มานี้อยู่ที่ 7.6 นะครับ แล้วก็อะไรลูกปืน เขียนไว้บอก 11+1 แต่ว่าจริงๆไม่แน่ใจจะ ถึงไหมนะครับ รุ่น SY 200 นะครับ ตัวนี้เป็นซ้ายมือนะครับ L นะครับ นี่นะครับรายละเอียด ข้างกล่อง รอบ 7.6 เบรก 8 กิโลลูกปืน 11+1 นะครับตามที่ ให้มานะครับ นี่ครับ sougayilang ตัวนี้ผมได้มาจาก ลาซาด้า นะครับ เห็น รูปสวยดีนะครับก็เลยลองเอามานำเสนอให้กับ นานานักตกปลาเพื่อเป็นทางเลือกนะครับ บางท่านอาจจะเคยเห็นผ่านตา ในแพลตฟอร์ม ลาซาด้า หรือว่า Shopee นะครับ แต่ยังไม่กล้าลองนะครับ วันนี้ผมเลยเอา มา รีวิวให้ดูนะครับ เผื่อนานาท่านใดที่สนใจนะครับ ที่ยังไม่กล้าตัดสินใจดูณภัทร เพื่อเป็นแนวทางนะครับเดี๋ยวจะ ทำคลิป การเทสการตกให้ดูนะครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจก่อนจะ ซื้อหรืออะไรเงี้ยนะครับว่าดีไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในเลยนะครับ ด้านในกล่องก็จะ นี่โอ้โห ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ของเพิ่งมานะครับ แล้วก็จะมีอะไร มีไดอะแกรมนะครับในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนะ เอา โอ้เบื้องต้นนี่ ใช้ได้เลยนะครับความสวย เดี๋ยว เก็บก่อน นี่นะครับ รูปลักษณ์นะครับ โอ้สวยใช้ได้เลยเหมือนแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเลยนะครับคร่าวๆนะครับ สีที่ให้มาก็เป็นสี บลอนด์นะครับ หรือว่าสี silver นะครับ ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะครับ แขนที่ให้มา จะเป็นออกสีเขียว เขียวเข้มเข้มเขียวแก่เลยนะครับจะออกจะไปโทนดำนะครับ แล้วก็จะมี ตรงแขนนี้ก็จะมี ตัดทองนะครับ ด้านล่างไม่มีนะ มีด้านนี้ แล้วก็ตัว ล็อกนี่ก็จะเป็นสีทองนะครับ นอบ นี่นะครับนอบเป็นนอบยางนะครับ ยาง ไม่ใช่ยางแข็งโป๊กนะครับยางนิ่มนะครับ แต่แขนดูจะกว้างนิดนึงนะครับ เราก็จะมาดูอะไร Star Deck Star Deck จะประมาณ นี่นะครับ Star Deck ก็จะประมาณ ชิมาโน่นะ ทรงเดียว กับพวกชิมาโน่นะครับ แต่ผมว่ามันดูเล็กไปนิดนึงนะครับ เล็กไปนิดนึง เวลาเดินหนอน สำหรับนาๆที่ชอบ เมื่อยมือนะครับชอบเดินมือเดียวนะครับ ก็จะสั้นไปนิดนึงแต่ก็ โอเคนะครับ แล้วก็มีเสียงไหม มีเสียงนะครับ มีเสียงแกรกนะครับตัวนี้ ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ลองดูที่เฟืองแน่นไหม โอ้ถือว่าแน่นๆเลยนะครับตัวนี้ ไม่ก้องแก๊งเหมือนตัว ไม่รวมโครกเหมือนตัวสีลุ้ง นะครับ ถือว่าแน่นมาตรฐานรอกทั่วไปเลยครับตัวนี้ แล้วก็อะไรอ่ะ ปรับคอ spool ปรับคอ เห็นไหมครับปรับคอ spool จะมีโลโก้ SS แล้วก็ดำขีดทองนะครับ ใหญ่นะครับตัวนี้ ประมาณพี่โดเราเลยนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนมีเสียงไหม มีเสียงนะครับดีนะครับอย่างนี้ กันคายด้วยนะครับ มีเสียงนะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับตัวนี้สวย ตรงนี้ก็จะมีเขียนอะไร18บวก1นะครับแล้วก็ ดูด้านหน้านะครับ รีวิวแบบคร่าวๆนะครับ ดูด้านหน้าก็ ตัวเกียร์สาย ใหญ่นะครับ ไม่รู้เขาเรียกทรงอะไรผมเรียกทรงลีแล้วกันนะ มันลีลีแต่ใหญ่ น่าจะส่งสายออกได้ดีนะครับแล้วก็เก็บสายได้ดีนะครับ แล้วก็ ตัวหนอนก็จะเป็นโลหะนะครับ ดีนะครับถือว่าดีแล้วก็ ดูรอบตัวเลยนะครับ ด้าน ข้างนี้ก็จะเป็นโลโก้ SS นะครับ แล้วก็ ปรับหน่วงก็จะ ปรับหน่วงจะซ่อนมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ แบบลอกมีราคาเลยนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ มาซ่อนอยู่ตรงนี้ ใช้ปรับหมุนเอานะครับแต่ตัวนี้ไม่มีเสียงแกลกนะครับ เห็นไหม ไม่มีเสียงแก๊กนะน่าจะมีเสียงแก๊กสักหน่อยนะ อันนี้เวลาจะปรับก็ใช้ สัมผัสเอานะครับ ใช้แบบจินตนาการเอาว่าประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ หมุนเอานะครับ แค่นิดนิดนิดเดียวนิดเดียวนะครับ นี่ตรงนี้ แล้วก็ ถือว่าสวยนะครับซ่อนไว้ด้านข้างไม่โชว์ นี่รูปทรง เหมือนยี่ห้อไหน อะไรกด free spool ก็จะสีโทนเดียวกับอันนี้เลยครับเป็น spool ที่ให้มาก็จะ เป็น สีดำตัดทองนะครับคนละครึ่งเลยนะครับดำครึ่งหนึ่งทองครึ่งหนึ่ง สวยนะครับ แล้วตรงนี้นะ จะมีโลโก้ SS ด้านนี้ก็จะมี sougayilang นะครับจางๆเนี่ยตรงนี้ เห็นไหม นี่ครับ ด้านล่างก็จะ ดีนะครับตัวนี้ถือว่า มีช่องตรงนี้ด้วย เป็นรูระบายน้ำนะครับ กันน้ำขังในนี้นะครับเวลาเราเก็บสายแล้วน้ำบางทีน้ำมันซึมเข้าห้องเครื่องได้ เวลาอยู่อย่างนี้ใช่ไหม น้ำก็จะไหลออกด้านนี้ ถือว่าดีนะครับ ด้านนี้ก็มี ทำช่องมาถือว่าโอเคครับ เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวล็อกฝาปรับหน่วงนะครับปิดเปิด ทำเป็นระบบล็อกแบบนี้ ปัดขึ้นปัดลง ถือว่าโอเคครับสวยงาม ตามท้องเรื่องเลยนะครับตัวนี้เงาเงาเลยสวยๆเลย นี่นะครับรูปลักษณ์ภายนอก คร่าวๆนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจ เดี๋ยวเรามาดูด้านในเลยนะครับ ดูด้านในแกะตรงนี้ เราน่าจะดันไปข้างหน้ามั้ง ใช่ไหม เราดันไปข้างหน้าปุ๊บแล้วก็ ดึงออกเลยนะครับจึ๊ก นี่นะครับ เป็นระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กที่ให้มาก็อยู่ที่7 เมตรนะครับ แล้วก็อะไรอ่ะเดี๋ยวนะ ดูสปูลนะครับ สปูลนี้ครับ ดำครึ่งหนึ่งทองครึ่งหนึ่งนะครับ น้ำหนักก็ มาตรฐานนะครับทั่วไป นี่มีลูกปืนตรงนี้เม็ดหนึ่ง ถือว่าสวยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ ห้อง ภายในนะครับ ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ ตัวนี้ เก็บรายละเอียดงานได้ดี สวยๆเลยครับตัวนี้ เดี๋ยว ใส่กลับเข้าที่เดิมนะครับ เวลาใส่ก็ จับให้ตรงแล้วก็กดจึ๊ก เข้าแล้วนะครับ แล้วก็กดล็อก เดี๋ยวเรามาดูความลื่น นะครับ ตัวนี้เราไม่รู้เราปรับหน่วงอยู่ที่เท่าไหร่ ลื่นๆเลยนะครับ ปรับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาจะเช็คดู ปื๊ด โอ้ ลื่นนะครับถือว่าลื่นมากเลยนะครับตัวนี้ หมุน นุ่มมือนะครับไม่แพ้แบรนด์ ดังเลยนะครับเนี่ย ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด นี่ครับ ถือว่าหมุน ลื่นๆเลยนะครับ อยู่ที่ปรับหน่วงนะครับตัวนี้ จากการที่ผมได้ลองใช้ ยี่ห้อนี้นะครับ sougayilang นะครับไอตัวสีลุงตัวที่ผมเคยรีวิวไปครั้งก่อน ระบบหน่วง ถือว่าดีมากเลยนะครับ แม่เหล็กดูดดีนะครับ ตัวปรับหน่วงถือว่าดีมากนะครับแม่เหล็ก ใช้แม่เหล็กเกรดดีนะครับตัวนี้ระบบปรับหน่วงนี้ที่ผมสั่งตัวนี้มาก็ ผมเคยใช้ตัวนั้นแล้วลองเทสตัวนั้นแล้ว ถือว่าปรับหน่วงโอเคผมก็เลยสั่งตัวนี้มาลองดูนะครับ แล้วตัวนั้นก็จะถูกกว่านี้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมได้มาอยู่ที่900กว่าบาทนะครับ ตัวนี้จาก ลาซาด้า นะครับ เผื่อนะท่านใดสนใจก็หา ซื้อจับจองได้ในแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ลาซาด้า Shopee เนี่ยครับ สั่งมาจากจีนนะครับตัวนี้ ในตามร้านค้าทั่วไปไม่แน่ใจว่ามีใครเอามาขายไหมนะครับ sougayilang นะครับนี่ สนใจก็หาสั่งซื้อจับจองกันได้นะครับ เดี๋ยวรอหรือถ้าไม่มั่นใจก็รอดูนภัส เทสก่อนก็ได้นะครับ แต่เบื้องต้นนี่ คร่าวๆรูปลักษณ์รูปทรงแล้วก็ การหมุนการ ใช้งานนี่ผม ถ้า10นี่ผมให้9เลยนะครับตัวนี้ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ราคา900กว่าบาท รูปทรงนี่นะเหมือนยี่ห้อดังเลยนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ สีบรอนซ์ silver นะครับ เงาๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบตัวเลยนะครับ นี่นะครับ sougayilang นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ผมเห็นนี้ผมยังชอบเลย ราคาถือว่าไม่ถึงพันนี่ โอเคนะครับ เดี๋ยว เทสการใช้งานเดี๋ยวฝากนะคอยติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดว่าใช้งานเป็นยังไงนะครับ แต่เบื้องต้นนี่ สวยใช้ได้เลยนะครับ เครื่องแน่นๆลื่นๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม YouTube ช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับ ตอนนี้ ยอดคนติดตามก็อยู่ที่900กว่าคนแล้วนะครับ ช่วยดันให้ถึง1,000ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ฝากเพจอุปกรณ์ตกปลาพัดฟิชชิ่ง แล้วก็ ร้านพัดฟิชชิ่งใน ลาซาด้า ด้วยนะครับมีอุปกรณ์ตกปลาแนว เหยื่อปลอม ให้เลือกหลายอย่างนะครับ แล้วก็จะมีพวกรอกหน้าดินเริ่มเข้ามาบ้างแล้วนะครับ หรือว่าใครที่ อยากจะให้ รีวิวรอกหรือว่ารีวิวสินค้าก็สามารถ ติดต่อทักเข้ามา ได้นะครับ ยินดีต้อนรับ ทุกแบรนด์นะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ